มินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
คือ
มิเตภาวหาติโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายังเวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาห
อืม บุราทาสีเวราทาสาเวราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหสมติชามิ
ม เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรไปสวดกันเอาให้ติดปากไว้นะเจ้าทั้งหลาย
พาพาหาหาเรเร อันนี้คือ จะบอกว่า07เมื่อกี้นี้ได้ไพ่อะไรนะ7เหรียญใช่ปะ
7 เหรียญเหมือนต้องรอต่อไปมันยังไม่ได้อะไรนะเพราะไม่ใช่ไพ่ดีอ้าว98 98นะ ได้นะ ได้ลาบนะ98นะเจ้า
เดอะสตาร์นี่เลยประสบความสำเร็จ
เดอะสตาร์นะได้นะได้ลาบนะเจ้า
สมหวังสมหวัง
สมหวังหมานนะ หมาน นะ หนูนา หวยแกน95เดี๋ยวดูให้ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร เอาเร็วเข้ามาเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นวันนี้ สงสัยคนไปต่างจังหวัดนะคนมาดูน้อย ธรรมดาคนต้องเข้ามา 9,999 คนแล้ว แต่สงสัยยังเดินทางกันอยู่ยังไปไม่ถึงที่ทำไมไปไม่ถึงที่มันเครียดนะ ไปแล้วจะได้กลับมาแล้วโรงงานจะเปิดหรือเปล่าเพราะโรงงานบางโรงงานปิดแล้วปิดเลยปิดตลอดกาลก็มีนะ เอาเข้ามากันได้แล้วนะ เอาหนูนา พรุ่งนี้จะซื้อหวยแกน99ไพ่มันก็ยังไม่ได้ลาบอ่ะนะเพราะไม่ขึ้นเหรียญ
เป็นไพ่เดี๋ยว Emperor ไพ่ใหญ่
ไพ่ใหญ่แต่มันก็ไม่ใช่เหรียญนะ
ใช่
มันก็ไม่ใช่เหรียญต้องเป็นไพ่เหรียญอย่างเดียวถึงจะได้เงิน เอาเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ นะ ภัยเศรษฐกิจมันมาปีหน้าบางทีการที่อาจารย์พูดเตือนในหลายครั้งเนี่ยมันดูน่าเบื่อแต่จริงๆมันไม่ใช่
เราจะทับเตือนอะไร
เตือนว่าให้เก็บเงิน ให้ดีพยายามใช้เงินให้อย่างระมัดระวังคิดไง จ่ายจะถูกไหม92ถูกนะ หนูนาเจ้าถูกนะ
เสื้อ เสื้อผ้าออนไลน์เนี่ย ถ้าหุ่นไม่ดีจริงเนี่ยซื้อนะ
ถูกนะหนูนา เร็ว เจ้าทั้งหลาย
โคตรเสียดายเงินเลยซื้อชุดราตรีไป
อย่าว่าเลยเสียดายเงินนะซื้อหลายชุดซื้อหลายอย่าง
ซื้อนี่ด้วยกางเกงกระชับสัดส่วนด้วย
พอกันน่ะ